ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน Game Figure Fantasy กันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมเนาะในวันนี้ของเราเราจะมาอัปเดต patch ย้อนหลังวันศุกร์วันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคมปี สองห้าหกหก ถูกต้องไหมใช่ไหมสองห้าหกหกแหละน่าจะไม่ย้อนหลังปีเนาะในช่วงนี้ในกิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมช่วงตรุษจีนนั่นเองเนาะคือ บอกเลยว่ามีตัวละครใหม่มาทั้งหมดสองตัวละครพร้อมกับแฟชั่นใหม่ให้เสียตังค์หนึ่งตัวพร้อมกับอีกหนึ่งตัวแจกฟรีถ้าคุณมีทรัพยากรพอนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นใครที่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเพราะงั้นเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมรอบนี้มีอะไรกันบ้าง นี่เลยโหเรามาถึงกันที่หน้าแบรนด์กันก่อนเลยดีกว่าแค่เห็นก็รู้แล้วจริงๆว่าเป็นตัวละครใหม่แน่นอนนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าอย่างสวยเลยแต่ตัวละครชื่ออะไรเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันเรามาดูกันช่วงกิจกรรมแรกกันก่อนดีกว่า Event Recommendation เรามาดูกันที่ตรงนี้เลยตะเกียงของเทศกาลแบรนด์แรกกิจกรรมเหมือนเดิมทุกครั้งทุกครั้งของช่วงปีใหม่หรือช่วงตรุษจีนทุกๆปีถูกต้องไหมท่านผู้ชมก็จะเป็นกิจกรรมเหมือนเดิมคือก๊วนตัวละครสุดน่ารักตัวละครจีบีก็จะมาทำ ตะเกียงโคมไฟปีที่แล้วทำเกี่ยวกับอาหารเรื่องตรุษจีนถูกต้องไหมอาหารจีนซาลาเปาปีนี้ทำตะเกียงนะท่านผู้ชมเหมือนเดิมฮะเพิ่มเติมคือเป็นกิจกรรมในการคราฟของนั่นเองนี่ตามเงื่อนไขรับไปเลยเห็นไหมก็จะได้ของรางวัลมากมายเลยสามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยเพียงแค่ทำตามเงื่อนไขของผมนี่เป่าตัวใหม่ไปรัวๆเลยจริงๆตอนนี้ก็หมดแล้วเราเป่าตรงนี้ก่อนละกันเอาตรงไหนดีนี่ก็แล้วกันนี่กดสามวิ โอเคนะท่านผู้ชมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ของดีแจกกันเต็มๆแบบหลอมๆเลยนั่นเองอย่าลืมเข้ามาทำกันทุกเวลาด้วยนะถ้าตั้งไว้สี่ชั่วโมงเข้ามาทุกสี่ชั่วโมงด้วยนะท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดลืมทำแล้วก็ ท่านจะอดของทรัพยากรแล้วมันจะ ไม่ทันการ เพราะว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้เวลาในการคราฟอย่างบางอันเนี่ยสี่ชั่วโมง ถ้าเกิดสมมติว่ากิจกรรมมีทั้งหมดเจ็ดวันเนี่ยสี่ชั่วโมงเนี่ยคุณต้องเข้ามาทุกๆสี่ชั่วโมงจริงๆถ้าเกิดพลาดไปแม้แต่เพียงแค่ไม่กี่นาทีท่านบอกเลยว่าของมันจะขาดนะท่านผู้ชมนะ ต่อมาฮะ Colorful Garden Party สถานจัดงานเลี้ยงนี่บอกเลยว่าเป็นภารกิจล็อกอินรายวันนั่นเองนะท่านผู้ชมเพียงแค่ล็อกอินตามเงื่อนไขของแต่ละวันอันนี้วันที่ยี่สิบหกวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองถูกต้องไหมท่านผู้ชมแจกตัวละครใหม่ฟรีหนึ่งตัวไปเลยเต็มๆคือแบบว่าได้ไปเลยหลอมๆนั่นเองนะท่านผู้ชมแล้วเมื่อถึงวันที่ยี่สิบสี่จะแจกน้องแมวให้หนึ่งตัวด้วยน่าจะเป็นตัวไว้ตกแต่งห้องนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะส่วนอันนี้เป็นกล่องคิดว่าของรางวัลนี่เหมือนเดิมบอกเลยว่าแล้วแต่เวรกรรมใครดวงดีก็ได้กันไปนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เลยฮะ Rhapsody of Appreciation อันนี้เป็นกิจกรรมเหมือนครั้งก่อนเลยเป็นตัวละครแสงมืดเป็นตัวละครใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชมเพียงแค่ทำตามเงื่อนไขก็จะได้ของไปเลยโดยเงื่อนไขแรกถ้ามีน้องตัวแรกดีปลดล็อกดาวก่อนเลยคือน้องเป็นเสือใช่ไหมเนี่ยดูจากไอคอนแล้วน้องน่าจะเป็นเสือนะท่านผู้ชมถ้าหากปลดล็อกสองดาวไม่ใช่สองดาวดิ ปลดล็อกดาวชมพู จะได้มาครึ่งตัวให้มาครึ่งตัวในชีวิต แล้วถ้าเกิดปลดล็อกสองดาวก็จะได้ตัวสีทองนี่ตามตามเงื่อนไขเลยแต่สิ่งที่เราสนใจที่สุดไม่ใช่ครึ่งตัวหรือสองตัวอันนี้เลยท่านผู้ชมเพียงแค่ปลดล็อกห้าดาวเท่านั้นห้าดาวชมพูเท่านั้นสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้มาเลยก็คือ แฟชั่นฟรีๆเลยนั่นเองบอกเลยว่าอันนี้แหละที่อยากได้มากๆใครจะพลาดก็พลาดกันไปแต่เราจะพลาดไม่ได้สำหรับแฟชั่นดาวไม่พอด้วยสงสัยต้องเติมอีกแล้วมั้งเนี่ยท่านผู้ชมหมดตัวอีกแล้วมีใครจะใจดีเติมให้เราไหมขอมันทุก part จริงๆต่อมาฮะ โซดาอันนี้เลยกิจกรรมน้องแรปโซดี้ของเราใช่ก็แย่แหละ นี่เลยฮะเพียงแค่ทำตามเงื่อนไขกิจกรรมก็คือการเปิดตู้นั่นเองนะท่านผู้ชมหากเปิดตู้ตามเงื่อนไขก็จะได้คูปองพวกนี้เลยนั่นเองเนาะคูปองพวกนี้เอาไปทำอะไรคูปองพวกนี้เอาไปแลกเศษตัวละครนั่นเองนะท่านผู้ชมโดยจะมีตัวแสงมืดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสองตัวแล้วก็เป็นตัวธรรมดาสามตัวแต่สามตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะสองตัวนี้เป็นอายาเนะกับเซฟิสถูกต้องไหมเราเรียกน้องอย่างนี้แล้วกัน ก็คือสองตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งส่วนอลิสะจินกูนี่ค่อนข้างต้องใช้ตัวในการทำเนาน้องนิดนึงเพราะน้องเป็นตัว damage หลังถ้าไม่มีตัว แบกแต้มบุญน้องรู้สึกจะยาก แต่ผมคิดว่าทั้งหมดห้าตัวเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะท่านผู้ชมถ้าใครมีคอมเมนต์แตกแยกยังไงสามารถแนะนำเราได้ไม่ว่ากันเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมอย่าลืมล่ะผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเปิดตู้กันอยู่แล้วเพราะว่าต้องเปิดตู้ตัวใหม่แต่ก็อย่าลืมมารับของด้วยนะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่า อดนะจ๊ะแต่ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยทั้งหมดยี่สิบห้าวันระยะเวลาเนี่ยเปิดไปนะครับเปิดไปจนร่ำรวยอะครับจริงๆร่ำรวยประร่ำประเหลือกันเลยจริงๆนะท่านผู้ชมต่อมาฮะกิจกรรมต่อมา ไฮไลท์สัปดาห์นี้ไฮไลท์สัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนี่เลย login รายวัน
家の掃除もできないのにどうやって天下を治めるのだ。
ลืม login อีกแหละ คือ เข้ามาทำ quest ทุกวันแต่ลืมมากดรับตรงนี้เห็นไหมท่านผู้ชมมันก็จะ stack ไว้ให้นั่นเองตามที่ผมบอกเลยทุกรอบเลยนั่นเองเนาะถ้าหากว่าเราลืม login เราสามารถมา login ย้อนหลังได้เลยคือมันให้ของเลยนั่นเองนี่คุ้มจะจัดถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมดีที่สามารถ login ย้อนหลังได้โดยที่ เราไม่เสียเพชรในการเปิดนั่นเองนะท่านผู้ชมต่อมาฮะอันนี้เลยบูไอ
私の部下たちが陰からあなたを守るから
อันนี้ เป็นกิจกรรมของตัวละครใหม่เทพธิดาสุดสวยแห่งความงดงามน้องมีหูด้วยอ่ะคือทำไม
安心しなさい。
figure มันถึง ตัวละครสามตัวสองตัวหลักของ ประเทศจีนต้องมีหูด้วยนะถามจริงไม่เข้าใจแต่รอบนี้ น้องเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แต่แค่มีหูขอสัมผัสหูที่แม่งแบบหูนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมาแล้วท่านผู้ชมต่อมาฮะกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยและคิดว่าน่าจะชอบที่สุดสำหรับทุกกิจกรรมเลยก็คือ จิ๊กซอว์นั่นเองนะท่านผู้ชมอย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยนะใครเติมแพ็ครายวันก็บอกเลยว่ารอบที่แปดรอบที่เก้ากันเลยทีเดียวอันนี้เลย หลังจากทำกิจกรรมแล้วอย่าลืมเข้ามาแลกของด้วยนะดูดิมีตัวละครน่ารักด้วยนั่นเองชื่ออะไรอ่ะบิวตี้เตียวเซียนเอาน้องชื่อเตียวเซียนเหรอเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าน้องน่ารักมากตาสีฟ้ามีหูด้วยดุกดิกดุกดิกได้บอกเลยน่าลูบมากจริงๆนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมด้วยนะกิจกรรมที่ทุกคนชอบกันสำหรับจิ๊กซอว์นั่นเองนะท่านผู้ชม ต่อมาฮะ ก็คือปิงโกนั่นเองนั่นแหละจิ๊กซอว์อันเดียวกันนะท่านผู้ชม เพราะงั้นไม่ต้องเข้าไป อันนี้ฮะ New Figure Rate Up อันนี้เป็นหน้าแนะนำตัวละครสองตัวเลยเป็น Rate Up ปัจจุบันในตอนนี้ก็คือเตียวเซียนหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเป็นซุนฉางเซียง ซุนสางบอกเลยว่าหลายคนค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางน้องมาก น้องเสือถูกต้องไหมอันนี้มีหูเหมือนกัน อันนี้ก็มีหูเหมือนกัน ถ้าพูดถึงเตียวเซียนก็ต้องมีลิโป้ เออลิโป้ก็มีหูเหมือนกัน อะไรครับเนี่ย แต่ช่างเถอะไม่เป็นไรฮะ แต่ผมว่าน้องซุนกับเตียวเซียนเนี่ยค่อนข้างจะดีเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะซุนของเราซุนของเราค่อนข้างที่จะ damage ได้ดีมาก เห็นหลายคนแนะนำกันมานะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน skill กันที่หลังละกันเนาะใน part หน้าละกันว่าน้องเก่งจริงหรือเปล่า แต่เรายังไม่มีตัวน้องเลย ได้มาแค่ตัวเดียวของฟรีนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าอย่าลืมเปิดเชียร์นะของดีนะท่านผู้ชมเนาะอย่างน้อยให้ได้ซุนสักห้าดาวก็ยังดี ได้แฟชั่นฟรีนะท่านผู้ชม ส่วนเตียวเซียน เพียงแค่ท่านผู้ชมมีตังแปดร้อยเจ็ดสิบบาทหรือเก้าร้อยบาท รับแฟชั่นของน้องไปเลย ฟรีฟรีฟรีดิฮะ เราได้มาฟรีแต่เราเสียตังค์งงไหมท่านผู้ชม คือทางผู้บริหารบอก เราสร้างตัวอะไรมาให้คุณก็ได้ เราสร้างฟรีๆแต่คุณต้องจ่ายตังค์มานะเพราะเราขาย เป็นไง เขาไม่เสียอะไรเลยแต่เราเสียงงไหมท่านผู้ชม หัวจะปวด อันนี้เลยฮะ อันนี้เป็นกิจกรรมโปสเตอร์ เพียงแค่กดแชร์เท่านั้น ก็จะได้สามร้อยเพชรกันไปเลยฟรีๆเพียงแค่แชร์เท่านั้นนะท่านผู้ชมสามร้อยเพชรเท่านั้น เปิดยังไม่ได้ครึ่งตัวเลยแม่ แต่บอกเลยว่าชอบภาพนี้มากสองภาพนี้เป็นแฟชั่นแบบสุดจะเซ็กซี่สำหรับตรุษจีนนี้นะท่านผู้ชม เพราะงั้นใครได้อั่งเปาจะบริจาคอั่งเปาให้เราก็ได้ไม่ว่ากัน นี่ขออีกแล้ว ต่อมาฮะ Limited Event Treasure Hunt Aurora Reverie อันนี้เลยเป็นกิจกรรมเป็นกิจกรรมสำหรับลูกค้าสายเปย์ที่แท้จริง กิจกรรมสายเปย์ยังไง เพียงแค่เปย์ตามเงื่อนไขก็จะได้รับรางวัลไปเลย สามพัน แล้วก็อีก ยี่สิบ เหรียญแต่ต้องเป็นตามเงื่อนไขของมันนะ ตอนนี้ตัวเกมก็บอกแล้วว่าขาด player เติมอีก ห้า คนจะได้ ยี่สิบ ดวง ใครที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ไหน ช่วยกันเติมไปนะท่านผู้ชมเพื่อที่ของรางวัลมันจะได้ไง แต่รอบนี้มันเป็นรอบที่ สามสิบสาม คิดดูดิ เติมกันโหดขนาดไหน เติมกันโหดเหมือนโกรธใครมา ดูก็เติมกันดิท่านผู้ชม <laughs> เติมแบบโคตรเติมอะเติมแบบว่าติดอันดับ top อะคือบอกว่า ก็รวยขนาดนี้แบ่งแฟชั่นให้เราบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โหรวยจัดโคตรอิจฉาเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นกิจกรรมตะเกียงที่เราพูดไปแล้ว Colorful Party ไปแล้ว อันนี้เลยฮะ New Special Edition สิ่งที่เราชอบที่สุดเลย
これでよろしいですか？
แฟชั่นนั่นเองนะท่านผู้ชม
まだ本気を出してませんが。
โอ้ยเสียงพออ่ะ โอ้เสียงเตียวเซียนพอมากเลยท่านผู้ชมบอกเลยว่า เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะท่านผู้ชม เพียงแค่ เก้าร้อย บาทได้เตียวเซียนสีเหลืองไปเลยดูด้วย ออกจะเซ็กซี่ขนาดนี้อยากลูบหูน้องนะน้องออกจะน่ารัก อันนี้ฮะ limited อีกอันนึง
もともと私のものだ。
ของน้องซุนของเราน้องน้องเสือบอกเลยว่า อิ่มอร่อยจริงๆนะท่านผู้ชม ครั้งก่อนเนี่ยเป็นของ ทีมญี่ปุ่นรอบนี้เป็นของตุจีนบ้าง ต่อไปจะเป็นของอะไรเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าบอกเลยว่า อย่างรุ้นอย่างรุ้นนะผู้ชม แฟชั่นทั้งที และตัวนี้ไปแล้วโซดาไปแล้ว อันนี้อาร์ตคาเฟ่อาร์ตคาเฟ่เป็นของแรกนะท่านผู้ชม เพราะงั้นอย่าลืมไปเปิดตู้และรับของรางวัลกันด้วยล่ะ อันนี้อีกอันนึง Version Value Offer อันนี้เป็นกิจกรรมสำหรับสายเปย์ Daily Cash Selection เป็นตู้สายเปย์นั่นเองนะท่านผู้ชม เปย์วันละ สามสิบห้า บาทก็น่าจะโอเคแล้ว ผมคิดว่าไม่น่าแย่เท่าไหร่ เปย์ทุกวันก็น่าจะรวย หมายถึงเกมเนี่ยรวยจริงๆ เปย์กันแบบสักร้อยคนคนละ สามสิบห้า บาทนี่รวยแล้วเนี่ย Look of Rising อันนี้ก็เป็นแพ็คสายเปย์เหมือนกัน หน้านี้ทั้งหมดเลยจะเป็นแพ็คสายเปย์สำหรับลูกค้าสายเปย์ที่แท้จริงนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดเปย์อันนี้ ถ้าเปย์อันนี้ก็จะได้ที่ช้อนตักปลามาทำกิจกรรมปิงโกนั่นเองนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าของดีมากปิงโกนี่แหละของดีที่สุดแล้วจริงๆใครที่เป็นลูกค้าสายเปย์ผลประกอบการก็จะดีตามไปด้วยนั่นเอง บอกเลยว่าเกมแจกเยอะจริง ดูตังเราเยอะเช่นกันนะท่านผู้ชมเนาะส่วนอันนี้เป็น all event ทั้งหมดเลยไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นหากเราตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปก็สามารถแนะนำเข้ามาพูดคุยกันได้เลยเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม bye bye จ้า บอกเลยว่าหมดตู้แฟชั่นอีกแล้วท่านผู้ชมแพงเหลือเกิน